ขอบคุณ ขอบคุณ ที่ทำให้โลกมีรัก และมีรอยยิ้มสดใส ขอบคุณจากใจที่ยังตั้งใจมอบสิ่งดีๆ แบ่งปันรอยยิ้ม
พลังอันแสนบริสุทธิ์ที่ถูกปิดกั้นหรือซ่อนอยู่ของเยาวชนเหล่านี้ กำลังได้รับการเปิดออก ด้วยความรักและความห่วงใย จากโรงเรียนฟ้าใสวิทยา ซึ่งเป็นผู้เปิดพลังทางใจที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการให้การศึกษา ชี้นำเด็กๆให้ได้ใช้พลังทางสมอง และกำลังกายไปในทางที่ถูกต้อง
ในด้านการเรียนเนี่ยนะคะเราเน้นว่าเราต้องการให้เขาจบม สาม นะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะไปเรียนอาชีพอย่างเดียวแล้วเขาไม่ได้รับการศึกษาถึงภาคบังคับม สาม เขาจะมีปัญหาในการเข้าสู่ระบบแรงงานนะคะดังนั้นเราจะมีอาชีพต่างๆเนี่ยให้เขาเลือกในโรงเรียนเนี่ยถึงสิบกว่าอาชีพเลยค่ะสิบห้าอาชีพเด็กทุกคนจะได้ทดลองเรียนในอาชีพต่างๆ
แม้พวกเขาจะด้อยโอกาสหรือเคยก้าวพลาดมา แต่ที่นี่ก็เชื่อมั่นว่า คนทุกคนมีพลังในการสร้างสรรค์ไม่แพ้กัน อยู่ที่จังหวะของเวลาและโอกาสที่ได้แสดงออกมาเท่านั้น ซึ่งเยาวชนเหล่านี้กำลังค่อยๆค้นพบสิ่งที่ต้องการ จากการเรียนรู้และการศึกษา
รู้สึกแบบว่า ตัวเราสามารถทำได้เพียงนี้เลยเหรอขนาด เราอยู่ข้างนอกวันๆเราไม่มีอะไรทำพอเรามาอยู่อย่างนี้เรารู้สึกแบบว่าเราทำให้คนอื่นมีความสุขได้รู้สึกแบบว่า โหตัวเรานี่มีคุณค่ามากเลย
ความรู้มีอยู่ทั่วทุกหนแห่ง อยู่ที่เราจะหยิบจับความรู้นั้นมาเป็นของเราได้อย่างไร เหมือนที่โรงเรียนแห่งนี้ พยายามนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆ คัดสรรมาเพิ่มเติมให้กับเด็กๆ ให้ได้มีโอกาสเรียนรู้ เพื่อสร้างโอกาสในการใช้ชีวิตในแบบที่พวกเขาอยากจะเป็น
มองเห็นเพชรเม็ดงามที่นี่ว่าเด็กพวกนี้เนี่ยเขาควรจะได้โอกาสกับชีวิตที่เขาก้าวพลาดมาแล้วไงฮะ แล้วก็อีกอย่างก็เป็นการกุศล การกุศลที่ได้มาช่วยพวกเขา ก็คิดว่าอยากจะเป็นหลักให้เขานะคะอย่างน้อยถ้าเขากลับไปเจอผลกระทบกับทางครอบครัวใช่ไหมเขาก็อาจจะมองว่าในสังคมยังมีคนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นพลังหรือเป็นแสงส่องทางให้เขาเพื่อเขาจะได้มีโอกาส
อย่างแรกเลยก็กำลังใจครับ ความรู้ แล้วก็ประสบการณ์อีกหลาย ๆ อย่างครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองมีค่าครับ และไม่ด้อยโอกาสกว่าคนอื่นครับ
เช่นเดียวกับการซ้อมมวยในวันนี้ ที่ครูมวยคอยสอนและชี้แนะแนวทาง เพื่อให้เด็กๆรู้จักกีฬามวยอย่างถูกต้อง เพราะเชื่อว่า พลังของวัยรุ่นที่มีมากมาย เพียงพวกเขาได้รับการดูแลเอาใจใส่ และมีแบบอย่างที่ดี พลังที่มีอยู่ ก็จะถูกใช้ไปในทางที่ดี มีประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและคนอื่นๆ
สอนครับผมสอน ถ้าเราเป็นมวยแล้วเราอย่าไปนักเลงหรือหาเรื่องกับใคร อยู่แบบพี่แบบน้อง ไม่นักเลงทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านสอนมาผม ซาบซึ้งในพระคุณของท่านมาก ผมขอขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับ
ที่ผมมา สอนเด็ก ที่โรงเรียนนี้พวกเขาเขาได้โอกาสและเขามีความรู้ติดตัวออกไปอยากให้เขามีความรู้ติดตัวออกไป แล้วไปหา ก็เยอะแยะเรื่องวงการมวยเนี่ยเยอะแยะเอาอาชีพติดตัวไป จากเด็กที่ไม่ดีเราทำให้เด็กเป็นคนดีขึ้นมาให้สังคมยอมรับครับผม
การศึกษาการอาชีพ ความหวังในอนาคต ในการทำการงานอาชีพเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นทำให้เขามีพลัง ในการที่จะก้าวออกจากโรงเรียนเข้าสู่สังคม ต้องการเสรีภาพในการประกอบอาชีพ ซึ่งตัวการศึกษานี่แหละจะทำให้เกิดความภูมิใจในตัวเขาเอง
ขอบคุณที่มอบความรักยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง ที่แบ่งปันรอยยิ้ม
ไทยสมุทรประกันชีวิต เพื่อนคู่ชีวิตตลอดไป